สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ พรุ่งนี้แล้วที่จะได้เห็นเพียวและบุ๋มบิ๋มลงแข่งลีกตุรกีลีกสองมาดูโปรแกรมการแข่งขันกันเลยครับ วันที่ เก้า มกราคมพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกากูเซโบลูพบซาริเย่ซึ่งช่องทางการรับชมทาง YouTube เหมือนเดิมนะครับ ตอนใกล้แข่งนะครับก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยว่ามิลลิทีวีนะครับ เรามาอัปเดตอันดับคะแนนกันบ้างนะครับ หลังจากจบลีกหนึ่งว่าตอนนี้ซาริเย่อยู่อันดับไหน อันดับที่หนึ่งนะครับเป็นของเฟเนบาเช่ สามสิบสาม แต้ม อันดับที่สองเอ็กตาซีบาซีของบอสโควิดนะครับ สามสิบสาม แต้ม อันดับสามวากิฟแบงค์สามสิบสอง แต้ม และซาริเย่ของเพียวบุ๋มบิ๋มนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด แข่ง สิบสาม นัด ชนะ สาม แพ้ สาม มี สิบ แต้มครับ